สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่นะครับก็วันนี้เป็นวันจันทร์ความจริงยังทำงานอยู่
ค่ะ เป็นสัปดาห์แห่งสงกรานต์เนาะใช่วันนี้ทำงานอยู่
ใช่ครับแต่ว่าบรรยากาศแน่นอนครับคนไทยทั้งประเทศก็หดหู่หัวใจอยู่ในสภาวะที่ยังซึมเศร้าแล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทางฝั่งเจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไปขอคืนพื้นที่ก็มีการปะทะ
ค่ะ ค่ะ
กับกลุ่มนปช.เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายนะครับ พลเรือนประชาชนเสียชีวิตเยอะกว่าแต่ที่น่าห่วงก็คือรายงานล่าสุดจากหลายโรงพยาบาลมีทหารหลายนาย อย่างต่ำก็4นายอาการสาหัสน่าเป็นห่วง
ที่ยังสาหัสโคม่าอยู่ตอนนี้
บางรายก็ผ่าสมองบางรายกระดูกหัก
ค่ะ
3-4 ท่อนบริเวณขา แล้วก็มีทหารที่อาการต้องรอแอดมิด30 กว่านายนะฮะ พลเรือนเองก็เสียชีวิตจำนวนมากนะครับรวมทั้งบาดเจ็บอีกเยอะ กลายเป็นแรงกดดันเหลือเกินครับตอนนี้เนี่ยมีกระแสข่าวไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพ ก็บอกว่าถ้าเกิดรัฐบาลสั่งการมาอีกไม่เดินแล้วฮะ
ค่ะ
มีรายงานมาอย่างนี้นะครับขณะเดียวกันพรรคร่วมรัฐบาลก็มีรายงานว่าตอนนี้หารือไม่คุยกับคุณสุเทพ เดิมทีเดียวเมื่อวานคุณสุเทพพยายามต่อสายบอกมาคุยไม่คุยพรรคร่วมหารือเพื่อเอาทางออกไปเสนอนายก ฉะนั้นตอนนี้มีแรงกดดันสำหรับตัวนายกอภิสิทธิ์หลายเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
มีกระแสออกมาทำนองว่านายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบอาจจะลาออก
หรือบางคนบอกลาออกไม่เพียงพอต้องยุบสภาไปเลย
เลือกนายกใหม่ หรือมีรถแมพซึ่งอาจจะเร่งเร็วบางกระแสก็ระบุว่าพรรคร่วมถกกันอาจจะขอให้มีการยุบสภาใน3 เดือน บางกระแสก็บอกว่าตุลาต้องยุบสภา กระแสที่3ก็บอกต้อง2 เดือน
ต้องเร็ว
แต่สำคัญก็คือพรรคร่วมกำลังจะถกและมีมิติทางออก
กว่านั้น เมื่อวานท่าที
กระแสหนึ่งก็บอกว่าจะมีผู้นำถ้านายกคุณอภิสิทธิ์ลาออกอาจจะดันเสนันขึ้นมาเป็นนายก
ค่ะ โอ้
แต่พรรคร่วมก็มีข่าวมาอีกมิติหนึ่งว่าบางคนบอกไม่เอา
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้หลายฝ่ายกำลังยื่นเรื่องที่จะหาทางออก
ใช่เมื่อวานท่าทีพรรคร่วมในมุมของทางประชาธิปัตย์ดูไม่ค่อยสู้ดีเพราะว่านัดกันตอนแรกรายงานข่าวตั้งแต่บ่ายแก่ๆว่าจะนัดให้มาหารือที่ราบ11ต่อไปถึงช่วงเย็นช่วงค่ำก็ยังไม่มานะหลายคนบอกว่าติดภารกิจต่างจังหวัด
ครับ ใช่ครับ
ในที่สุดก็ต้องไปหาไปที่บ้านคุณบรรหารเปลี่ยนสถานที่ไปโรงแรมฮิลตันก็ต้องพยายามคุยกันให้ได้นะก็เลยยังไม่ค่อยได้ข้อสรุปเท่าไหร่นัก
บรรยากาศก็เลยยังอึมครึมอยู่ครับแต่ว่าหลายฝ่ายวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เขาดูแลเรื่องเศรษฐกิจ นักวิชาการก็บอกว่ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ตอนนี้ลำบากฮะ
ค่ะ
ก็ถูกกดดันเยอะทางกลุ่มนปช.เองก็เสียใจ แล้วก็เครียดด้วยกำลังจะมีการนำศพผู้เสียชีวิตไปเดินแห่รอบกรุง ก็เรื่องราวมันเครียดมันตึงแต่ว่าอย่าลืมนะครับตั้งสตินี่คนไทยทุกคนนะฮะ เราคนไทยด้วยกันเอง ก็เสียชีวิตก็เป็นพี่น้องคนไทยไม่มีสีไม่มีเหล่านะครับเราคือคนไทยสัญชาติไทยวันนี้ข่าวหลักๆก็มีอยู่
ค่ะ
3-4 เรื่อง ทั้งเรื่องของท่าทีทหารพรรคร่วม เรื่องของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทั้งพลเรือนและทหารนะครับ
แล้วก็ผู้กลุ่มองค์กรต่างๆเสนอแนะทางออกช่วยกันฟันฝ่าวิกฤตกัน
หลายฝ่ายเลยนะฮะก็มีบางคนเรียกร้องบอกว่าเรื่องความรับผิดชอบ รัฐบาลต้องรับผิดชอบ นายกต้องรับผิดชอบเมื่อวานพรรคร่วมคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลบอกนายกต้องรับผิดชอบจากคนเสียชีวิตแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับกระแสหนึ่งก็บอกว่าทาง พรรคเพื่อไทยก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ค่ะ
และนปช.เองบางส่วนต้องรับผิดชอบด้วยคือรับผิดชอบกันทุกฝ่ายเพราะต่างฝ่ายต่างก็เป็นผู้ร่วมกระทำและสูญเสียทั้งคู่นั้นก็คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องร่วมรับผิดชอบนี่คือกระแสนึงก็ออกมาอย่างนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราตาม